ก็อันหัวตัวนี้มันฟรีไซส์
เพิ่นขายกระโปรงครับผม ตลาดเช้านะครับผม ผู้สาวลาวสูงเนาะ
อันนั้นหัวไปเส้นมื้อนี้เนาะ
โอ้ อันนี้แบบใหญ่ คือชนเผ่าอันนั้นเนาะ
อันนี้มัน
ชนเผ่าอิงคาอยู่ต่างประเทศนอกพุ้นใด๋ อันนี้กระโปรงบานทั้งลุ่มเลยแบบนี้เนาะ อ๋อ นี่เด้ นี่เด้ เออ เพิ่นแต่งแบบเรียบร้อย เจ้าคือบ่ใส่มาขายไว้ <laughs> กระโปรงงามเนาะ นี่ให้สาวเนี่ยใส่ ลาวงามเนาะ
เอาไปให้เมียใส่ผืนหนึ่งเนี่ย
ฮะ ลาวเลือกแล้วมื้อนั้นน่ะ โอ้ ผู้สาวงาม เจ้าชื่อหยังนี่นะ
เอาที่จริง
อยู่บ้านใด
นำกันนี่แหละ
อยู่บ้านใดนั่นบ่
นาสังเวย
นาสังเวย
โดย
อ๋อ เมื่อคืนเฮาสัมภาษณ์อยู่บ่ มื้อก่อน
คืนนี้บ่ได้มา บ่ได้มาสัมภาษณ์
อ้ายบ่ได้มามื้อก่อน มื้อก่อน เออ มีแต่เจ้า อ่ะ ค่อยถามนะ เออ กับไอ้น้องอันนั้น